<laughs> ทำไมลูก มันใหญ่เกินไปใช่ไหมฮะ
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말
น้องบีมกับโอ่งมังกร ใช่ไหมลูก ไม่เหมือนกับแบบว่าหนุ่มเกาหลีกับสังกะสีคู่ใจอันนี้น้องบีมกับโอ่งมังกร ใช่ไหมลูก เอ้บีม น้องบีมขี้งอนกับโอ่งมังกรคู่ใจ ไม่เหมือนกับหนุ่มเกาหลีกับสังกะสีคู่ใจใช่ไหมลูก นี่ ดูกับน้องบีมขี้งอน
너 때 문
กับโอ่งมังกรคู่ใจ เห็นไหมลูก
I'm going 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 crazy.
เอ๊ะ ป๋าเล่นด้วยเร็ว ป๋าเล่นด้วยเร็ว
I'm going going going
ป๋าป๋าเล่นด้วยเร็ว ให้เล่นไหม เอ้า
crazy. 무 뎌 져 버린 내 가슴이 뛰어.
ไม่ให้เล่นเหรอ ให้เล่นไหม ให้เล่นไหมเล่นไหม
I'm going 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 crazy. Yeah. 시간은
<laughs> ทำไมลูก มันใหญ่เกินไปใช่ไหมฮะ